Food the Fast เมนูดีนาทีเดียว อร่อยปังๆกับเมนูโทสต์ปังปิ้งชาไทย เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่เนยลงไปนำขนมปังลงไปย่างกับเนยครับ เทคนิคในการย่างขนมปังแบบนี้นะครับจะต้องใช้ไฟอ่อนครับแล้วก็ให้ขนมปังค่อยๆดูดเนยเข้าไปเรื่อยๆครับขนมปังของเราก็ได้ที่นะครับเรามาทำซอสชาไทยกันครับใส่ไข่แดงน้ำตาลทรายขาวเกลือป่นน้ำชาไทยแป้งข้าวโพดและที่ขาดไม่ได้ผมจะใช้ครีมเหลวอโรมากล่องสีแดงเพิ่มรสชาติให้อร่อยหอมมันกลมกล่อมให้ความ creamy เพิ่ม body ให้กับเครื่องดื่มและเบเกอรี่คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ครีมเหลวอโรมาจะทำให้ซอสของเรามี body และมีความข้นแบบนี้ครับ เรียบร้อยนะครับซอสชาไทยของเรา และเราเพิ่มความนัวด้วยครีมเหลวปิดท้ายครับพร้อมเสิร์ฟครับและนี่คือโทสต์ปังปิ้งชาไทยที่อร่อยจับใจแบบไม่เย็นชา